คนขับเขานั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ
ยิ้มแฉ่งนะบาส
พ่อขา เครื่องบินลงน้ำได้ด้วยเหรอ
ลงไม่ได้หรอกครับมันลงฉุกเฉิน
แต่ เนี่ย พ่อเฮ้ยเดี๋ยวพ่อ
ครับ
เนี่ย เนี่ย
หืม
มันลงน้ำ
อ๋อถ้ามันลงน้ำเขาบอกว่าถ้าเครื่องบินตกน้ำต้องทำยังไง เราก็ต้องกระโดดออก
เหรอ
ตรงเลข A ตรง A B C มันจะเป็นทางออกฉุกเฉิน มันจะมีแพยางเห็นไหมสีเหลืองๆออกมา
อ๋อกูกล้าเอามาอันนี้ของพี่
เอานี่คนละอันสิน้องก้าก็ดูของน้องก้าสิ
เนี่ยกูกล้าดูผิดหน้าอันนี้
ขวานสิขวานเงียบ
เนี่ยอันนี้นี่
กำลังจะสตาร์ทเครื่องแล้วนะ
ขึ้นหรือยังเนี่ย
ดูที่มีควันออกแล้ว
น้องก็จะพร้อมเก็บแล้ว พี่จะดูอยู่
เก็บเก็บ น้องก้าดูเครื่องสตาร์ทครับ
ไหน
ยัง
ตอนไหนจะขึ้น
มันสตาร์ทฝั่งซ้ายอยู่ ฝั่งขวายังไม่ได้สตาร์ท เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านขอต้อนรับสู่สายการบิน IHA เที่ยวบินที่ FD
สตาร์ทฝั่งขวาแล้วนะก้าหมุนแล้วเนี่ย
3523 ค่ะ ซึ่งจะนำท่านสู่ท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะในเที่ยวบินนี้กัปตันวัชรพลและนักบินผู้ช่วยกิตติศักดิ์
เสียงเหมือนหมาเห่าเลยอะ
การบินดิฉันรัตนพัฒน์ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าพนักงานต้อนรับค่ะเราจะใช้เวลาในการเดินทาง
เสียงเหมือนหมาเห่า
อือฮึ
55 นาทีค่ะ เพื่อความปลอดภัยกรุณาเก็บสัมภาระไว้ในช่องเก็บสัมภาระเหนือศีรษะหรือใต้ที่นั่งด้านหน้ายกเว้นบริเวณทางที่
เสียงเหมือนหมาเห่าเลยนะ ตลกอะ
1 และทางออกฉุกเฉินสัมภาระทั้งหมดจะต้องถูกเก็บไว้
เป่าท่อนี้เพื่อเติมลม
Your life vest has an oral tube for further inflation.
ไฟดวงนี้จะสว่างโดยอัตโนมัติเมื่อท่านอยู่ในน้ำและเป่านกหวีดเพื่อขอความช่วยเหลือ
พี่จะอาบ ข้างในก็มีนะ
The light comes on when in contact with water, and here is a whistle to attract attention.
พร้อมแล้วนะมันพร้อมแล้ว นะเนี่ย มันจะเร่งเครื่องแล้ว
เครื่องบินลำนี้มีประตูทางออกฉุกเฉินและสไลด์นิรภัยทั้งสองด้าน
มันจะ ตรงนี้มันจะขึ้น
Evacuation slides are located at all exits.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง รอพี่เขาไปนั่งก่อน
Please note where the emergency exits on the aircraft are located.
เออพ่อย
เมื่อเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินกรุณาทิ้งสัมภาระต่างๆไว้บนเครื่อง
ทำไมเครื่องบินมันขยับเองหรือว่า
During evacuation, leave your hand luggage.
ไม่ก็เขามีเครื่อง ไงก็เร่งเหมือนรถยนต์ไง
หากมีควันเกิดขึ้นให้หมอบตัวลงตามสัญญาณไฟที่พื้นไปยังทางออก
ขยับเหมือนรถยนต์
If smoke is present, please keep low and follow the path lights to the nearest exit as indicated.
ใบชี้แจงการใช้อุปกรณ์นิรภัยอยู่ในกระเป๋าเก้าอี้หน้าที่นั่งของท่าน กรุณาศึกษาอย่างละเอียดครับ
เขาไม่เอา
A copy of this
ครับ
ก็จับดีๆนะ
นี่ ว้าว ว้าว
ถ้ามันลอยยัง ลอยยังแล้วนะ ยังไม่ลอยเหรอ
ยังไม่ลอยเลย
ลอยยัง
ตอนนี้มัน น่าจะลอยแล้ว
น่าจะลอยแล้ว
มันยังไม่ลอยครับตอนนี้มันกำลังเร่งเครื่องให้มันลอยอยู่ มันกำลังจะลอยขึ้นตอนมันโค้งเสร็จก็จะลอย
เดี๋ยวมันเลิกสั่นมันเลิกลอย
ว้า
ลอยยัง
วลอยแล้ว
โอเค
หนูไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
เลี้ยวแล้วเลี้ยวแล้ว
ไหน
มันเลี้ยวนะดู
ว้าวมันขึ้นแล้วเหรอพ่อหนูมองเห็นทุกที่เลยอะ พ่อ
จ๋า
หนูมองเห็นทุกที่
มองเห็นไหมคะ
เห็นค่ะ เฮ้ยมันเอียงหรือมันเลี้ยวเนี่ย
มันเลี้ยวมันเลี้ยว
ใช่เห็นรถมันเอียง กับแท็กซี่ เราเริ่มสูงขึ้นแล้ว
อ๋อ
คุณการเราเริ่มสูงขึ้นแล้วดูดิ
เออ
เนี่ยเราเริ่มสูงแล้ว อ่านต่อดีกว่า อ่านต่อได้แล้วต้องคุณการ
อ่ารอฮะ
คิดถึงคุณกระต่าย
หืม
ก็อยากกินแล้วเนี่ย
อยากอะไรนะ
หิวแล้วเนี่ยแล้วก็
หิว
ใช่
เดี๋ยวรอตอนเครื่องบินลงก่อนแป๊บเดียว
ใช่ค่ะ
อืม
แล้ว พ่อขา โอ้ย
อืม อะไรจ้ะพี่ขวัญมาสิ ว่าอะไรคะ อืม
แล้วเครื่องบินอ่ะ
จ๋า
มันตกน้ำได้แล้วมันลอยน้ำได้ไหมเนี่ย
การไม่เอาบอก
มันลอยน้ำได้
ลอยน้ำได้จ้ะ
เหรอ
เพราะว่าท้องมันอ้วนเหมือนปลาไง
เหรอ
ใช่ ถึงท้องอ้วน
ทำไมท้องมันอ้วนอ่ะ
จะได้ขนของได้เยอะๆขนคนได้เยอะ
เหรอ
ๆใช่
พ่อขา แล้วโครงสร้างของเครื่องบินมันใช้ยังไงอ่ะ
อืม ใช้อลูมิเนียม
อลูมิเนียมคืออะไร พ่ออลูมิเนียมคืออะไรอ่ะ
อลูมิเนียมก็คือ เหล็ก เหล็กเบาๆใช่
เหล็กเหรอ เหล็กเบาๆเหรอ พ่อขา
อืม
แล้วเราเครื่องบินใช้เป็นเซตอะไรอ่ะ โอเค
มากล้าดูมีแต่ก้อนเมฆเลยดูฝั่งนู้นดิ
ฮะ
มีก้อนเมฆเลย
เฮ้ยทำไมมันไม่ลงสักที เราฝึกนี่แล้วนะ เดี๋ยวพี่ก็จะเอียงมาใส่โกก้าหรอก เอียงใส่ฝั่ง โอ้ยโกก้าไม่เอาเดี๋ยวพี่จะทับคอ เลยนะ น้องก็จะทับโกก้าเลยนะ เร็ว เร็วไม่ออก ออกเลย โอ้ยโกก้าไม่ยอมออกเนี่ย ชื่อแดง
Cabin crew be seated for our landing.
เมื่อกี้เสียงเขาประกาศ
ลงแล้วจับดีๆนะจะถึงพื้นแล้ว จับดีๆนะ เอ๊
ถึงไหน
ถึงแล้วเบรกแล้วกล้าลงกลางปีกเบรกแล้ว ฝันดูมันกลางปีกเบรกแล้ว
พ่อ
จ้ะ
นี่คือสนามที่หนึ่ง
ใช่ค่ะถึงแล้วค่ะไปเตรียมตัวลง
ได้เลย
ถึงแล้ว เตรียมตัวลงแล้วครับ
ท่านผู้มีเกียรติคะขณะนี้เราได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อความปลอดภัยกรุณานำเจ้าที่และที่มือโทรชี้ความระมัดระวังขณะการใช้เก็บสัมภาระและตรวจนำสิ่งของออกจากเรียบร้อยในนามของสายการบินแอร์เอเชีย
ตอนลงระวังนะ
ตอนลงระวังนะ เห็นนี่เปล่า
เสียนะอันนั้นเสียนะ
ลงและกรุณาลดการนั่ง เดิน หรือวิ่งขณะอยู่บนบันไดเลื่อน ขอบคุณค่ะ
กินลูกชิ้นมาแล้วคน เด็กกรุงเทพ
อุ้ย
ยาวมาก
หมดแล้วจริงด้วยดูดิยาวเนอะหมดแล้วดูดิ
เห็นไหม
เห็นยาวมาก
เฮ้ยด้วยข้างหลังนะเก่ามากเลยมีตู้ข้างหลังด้วยนี่เข้าไปแล้วมานั่งมา
เราจะนั่งดูอยู่ตรงนี้
นั่งดูรถไฟตรงนี้
ยาวมากเลย
เอาออกก่อนนั่งดู
ยาว เจ้า อยากมาไม่เล่น
Your eyes ignite midnight sparks collide. Breathless tides Two worlds collide. Silent whispers bloom, drowning in your tune. You're the rhythm in my veins, a melody that never fades, a firework through the rain, rewriting all my yells.